สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ LungMeeFaster นะครับ กับเกม Stardew Valley นะครับผมก็ตอนนี้นะครับวันที่แปดนะครับ ฤดูร้อนนะ มาดูพรุ่งนี้แดดออก ดวงวันนี้ดีเล็กน้อยนะครับ แล้วก็การดำรงชีพด้วยตนเองคืออะไรนะ ข้าวโพดนะ ข้าวโพดไม่ค่อยเหมือนพืชผักอื่นๆ เพราะมันปลูกได้ถึงสองฤดู ใช่แล้ว พืชผักส่วนใหญ่จะตายนะครับ เมื่อเปลี่ยนฤดู แต่ข้าวโพดเนี่ยยังอยู่ได้นะ และสามารถปลูกข้าวโพดได้ทั้งฤดูร้อนและใบไม้ร่วงนะ เอาละ ไปปลูกข้าวโพดกันเถอะ เป็นคำแนะนำที่ดีนะครับ เพราะข้าวโพดนี่คุ้มนะ <laughs> คุ้มราคาใช้ได้นะครับ แล้วก็ได้สองฤดูเลยนะ โอเค อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ คือเริ่มหลังจากนี้นะผมจะเริ่มภารกิจใหม่นะ เป็นภารกิจพิชิตใจลีอานั่นเอง โอเค ขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ โอเค รดน้ำต้นไม้เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้ต้นกาแฟผมมันโตแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยได้ผลกาแฟมานะ แต่ว่าอันนี้ผมเอาไปปลูกเพิ่มได้อีกนะครับ เพราะว่าต้นกาแฟเนี่ยมันได้เมล็ดกาแฟมานะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยปลูกเป็นต้นกาแฟ <laughs> ปลูกเป็นต้นกาแฟใหม่ได้ยังไงล่ะ ก็คือแบบปั๊มต้นกาแฟกันรัวๆนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ปุ๊บ <laughs> มันโอเค นี่นี่อันนี้เหมือนกันนะครับ ต้นทานตะวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะสามารถที่ปลูกต่อได้นะครับ นี่ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวใกล้จะ สิบเอ็ดโมงนะครับ ผมจะต้องไปรอลีอาที่หน้าบ้านนะ ที่จริงผมเข้าบ้านลีอาไปได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้หัวใจลีอาสองดวงแล้วนะครับ จะมีเหตุการณ์ของลีอาเกิดขึ้นนะครับ มา โอเค เดี๋ยวผมไปหาลีอาเลย วันนี้ลีอาผมให้อะไรไปหรือยัง เมื่อวานให้แล้วนะครับ วันนี้เตรียมสลัดไว้หนึ่งอันนะครับ สัปดาห์ละสองอันนะครับผม <coughs> มาหน้าบ้านลีอาผมเข้าไปได้เลยนะตอนนี้ โอเค เจอเหตุการณ์นะครับ นี่เหตุการณ์หัวใจสองดวงนะ ลีอากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่นะครับ โอ้ ว่าไงลุงหมีเข้ามาสิ <coughs> สภาพบ้านลีอาคล้ายๆบ้านเราเนี่ย แต่ว่ามีห้องเพิ่มขึ้นมาห้องหนึ่งนะ ฉันกำลังแกะสลักงานน่ะ ประติมากรรมนี่อยู่ละ อ๋อ ก็คือแบบแกะสลักประติมากรรมอยู่เป็นแบบศิลปะว่างั้น มาดูใกล้ๆสิ อุ๊ย <laughs> คือใกล้ ใกล้แค่ไหนจ๊ะ ตีปองแปงปองแปงนะครับ นั่นน่ะ เห็นไหม ฉันกำลังแกะเพื่อจะให้เห็นเนื้อของไม้น่ะ อืม ตอนที่เราเจาะผ่านเปลือกนอกไปได้แล้วเนี่ย แก่นแท้ของเนื้อไม้ มันจะค่อยๆปรากฏออกมานะ โอเค สามอย่างนี้นะครับ เราต้องเลือกตอบ <laughs> เลือกตอบให้ถูกนะครับ จะได้ใจนะครับ ทำตัวน่าขนลุก ฉันขอจูบเธอได้ไหม <laughs> มันลุกเกินไปปะ ฉันชอบเอ่อไม้บริสุทธิ์ที่ไม่ผ่านการแกะสลักมากกว่านะ มันก็เหมือนกับแก่นแท้ของผู้คนนั่นแหละ อืม อันนี้ดูเหมือนแบบเปรียบเปยนะ เอ่อ อัน อันสามมันดูลุกไปนะครับ อันสองนี่มันดูเหมือนกับ เออ แบบไม้ธรรมดาดีกว่านะ แต่ลีอาแกะแล้วนะ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งนี้น่าจะเข้าคาวที่สุดแล้วนะ โอเค อะไรเหรอ อ๋อ <laughs> ใช่แล้ว ถูกต้องเลยละ <laughs> ตกใจนึกว่าไม่ถูกใจคำตอบนะ ตอนที่ฉันมาที่นี่เป็นครั้งแรกอ่ะ คือตอนที่ฉันมากับครอบครัวนะ ตอนนั้นอ่ะ ฉันยังเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆอยู่เลย ตอนนั้นฉันรู้สึกได้เลยนะว่าสักวันจะต้องกลับมาที่นี่ให้ได้อีกครั้ง เพราะที่นี่อ่ะเป็นที่สามารถพัฒนาศักยภาพทางศิลปะได้อย่างดีเลย อืม ตอนเด็กๆเหรอ แล้วตอนนี้ครอบครัวอยู่ไหนอะ แต่ว่ายังมีเรื่องอื่นที่ต้องยอมรับนะ การเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ง่ายเลย ที่จะจ่ายเงินเลี้ยงตัวเอง อ๋อ ก็คือ มีอารมณ์ศิลปินก็จริงครับ แต่ก็ต้องกินต้องใช้นะ เออ บางทีงานศิลปะก็หาเลี้ยงได้ยากนะครับ เพราะว่ารายได้มันไม่มั่นคงนะ ทำไมไม่ลองโชว์งานศิลปะของเธอในเมืองดูล่ะ อันนี้คำตอบแรกนะครับ ทำไมไม่ลองงานศิลปะของเธอไปขายในอินเทอร์เน็ตดูล่ะ มันได้ทั้งสองเลยนะ คำตอบอะ อันนี้คือเหมือนกับเอาไปขายนะครับ แต่ผมมองว่าเลียคงวาดเพราะอยากวาดนะ ไม่ได้อยากขาย แต่เลียก็มีปัญหาเรื่องตังค์นะ เราควักตังค์ให้ได้ปะ <laughs> ทำไมไม่ลองโชว์งานศิลปะของเธอในเมืองดูล่ะ ผมว่าอันนี้นะ น่าจะโอเคสุดละ หืม ฟังดูน่าสนใจดีนี่ ว่านั้นอ่ะคงจะเป็นจุดเปลี่ยนของเมืองพลีแกนเลย ที่จะได้กลายมาเป็นเมืองที่มีเป้าหมายทางศิลปะโดยแท้จริงนะ อืม ก็ตอบถูกอีกนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าไม่มีใครชอบงานแกะสลักของฉันเลยล่ะ มันคงรู้สึกเหมือนโดนบทขยี้แน่ๆ อ๋อ มีความกลัวนะครับ ฉันจะขอใช้เวลาคิดอีกสักพักแล้วกันนะ อ่ะ ขอบคุณนะที่แวะมาลุงหมี โอเค ถือว่าตอบคำตอบถูกทั้งทั้งสองนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าไม่ถูกต้องเลย โอเค เดี๋ยวรอสิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเรียออกมา เฮ้ย ผมเข้าไปหาได้เลยดิ นี่ สวัสดีจ้า งานโชว์ศิลป <laughs> งานโชว์ศิลปะให้คนทั้งเมืองดูอ่ะ ฟังดูเป็นไอเดียที่กล้ามากๆเลยนะลุงหมี โอเค โห โอเค เอาสลัดไปนะ ผมจะเน้นมาจีบแบบนี้นะ ทุกๆวันเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> บาง บางวันตื่นเช้ามาผมต้องรีบไปเลยนะ ก็ ก็เลยอาจจะไม่ได้มาหาลีอานะครับ โอเค อันดับแรกเลย ผมต้องไปหาโรบินนะครับ ผมจะเริ่มทำฟาร์มสัตว์แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้วัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับ แต่จำได้ว่ามีไม้มีหินแน่นอนแหละ <laughs> ใช้เยอะเลยแหละ สวัสดีโรบินนะ มาหาโรบินเลยนะครับ ก็ในนี้นะครับ สร้างอาคารในฟาร์มนะ coop อันนี้คือเราที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือไม้สามร้อย หินหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เงินอีก สี่พัน บาทนะ โอเค อันดับแรกคือจะซื้อ coop ก่อนนะ ซื้อได้เลยนะครับตอนนี้ แต่ซื้อไปก็ไม่มีตังค์ซื้อสัตว์อยู่ดีนะ แต่ว่ามันใช้เวลาในการทำอยู่ อืม ผมสร้างเลยดีกว่านะ สามร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่เลยนะครับ โอเค เอาดอกไม้ให้มารุหน่อย สวัสดี อืม ประดิษฐ์อะไรน่าร้อนดีนะ <laughs> มารุเป็นนักประดิษฐ์ด้วยนะครับ อ่า อุ๊ย แอบิเกล มาทำไม นี่ เอาดอกไม้ไป สีม่วงไหมชอบปะ อ่า <laughs> ดูน่ากิน แอบิเกลจะกินทุกอย่างไม่ได้นะ ที่จริงตังค์นี่ผมจะเอาไว้อัปเกรด เอ่อ pickaxe นะครับ นี่ผมเตรียมไอ้นี่มาแล้ว แต่ว่า สร้าง coop ก่อนดีกว่านะ แล้วก็เอา pickaxe เผื่อเอาไว้ใช้ลงเหมืองหาตังค์ได้อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเดินไปบ้านก่อน โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ คือประเด็นหลักๆเลยคือเราสามารถที่จะ เอ่อ สร้าง coop ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องมีพื้นที่นะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ ซึ่งมันจะเย็นแล้วเนี่ย จะทันไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเร่งมือก่อนนะครับ ไม่รู้จะทันไหมนะ โอเค ผมว่าพื้นที่นี้น่าจะพอนะครับ ผมใช้พื้นที่ ข้างบ้านตรงนี้นะครับ สร้าง coop ก่อนนะ เดี๋ยวรีบวิ่งไปหาโรบินก่อน ไม่รู้จะทันหรือเปล่า น่าจะทันนะครับ โอเค เดี๋ยววิ่งไปก่อนเลย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะรีบวิ่งไปแต่ลืม ลืมว่าตัวเองยังไม่ได้เอาของมาเลย หินกับไม้นะครับผม โอ้ เวลาเกือบจะไม่ทันอยู่แล้ว ยังจะมาลืมของอีก โอ้ ลุงหมี ลุงหมี จะทันไหมเนี่ย กี่โมงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะช้าละ โอเค ไป วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งไปไปไป โอเค ยังทันนะครับ โรบินยังอยู่นะ โอเค สร้างคันใน อ้าว แล้วทำไมยังแดงอ่ะ โอ้ ไม้ไม่พอ ทันไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าสี่โมงหรือห้าโมงครับ ต้นนี้น่าจะ ต้นนี้น่าจะพอนะ อ่า ต้นนี้น่าจะพอนะครับ โอเค รีบตัดนะครับ รีบตัด ขอให้พอทีเถอะ สามร้อยไม้นะ สาม โอ้ ผม นี่พอ <laughs> โอ้โห พอดีเป๊ะ เป๊ะๆเลย อ่า น่าจะห้าโมงนะครับ โอเค สามร้อย สร้างนะครับ ตรงนี้ ผมจะสร้าง โอ้ ประมาณตรงนี้นะ อ่า เฮ้ย เดี๋ยว ผลักมาให้มันตรงกับแมวหน่อยไหม อ่า ตรงนี้นะครับ แมว เพราะว่าข้างล่างนี้ผมจะทำ ที่จริงอะผมอยากได้คูปมาอยู่แถวนี้นะครับ แล้วฝั่งซ้ายทำเป็นสวนนะ แต่ว่า มันย้ายได้นะครับ อ่า เดี๋ยวอันดับแรกคือ ผมสร้างให้เท่ากับระดับหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับระดับแมวนะครับ นี่ประมาณตรงนี้ ฟืบ โอเค อันดับที่สองคือเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูราคาไก่แกะหมูหมากาไก่นะครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ ต้องหาตังค์นะครับก่อน เดี๋ยวผมไปที่ชายหาดก่อนนะ เพราะว่า ชายหาดผมไม่ได้ไปนานแล้ว น่าจะมีหอย ให้ขายเยอะเลยนะครับ โอเค มาถึงอะไรเนี่ย เกาะหอย เอ้ย เกาะปะการังทำไม โอ้ มีอันเดียว ผมมาตอนไหนแล้วผมก็ลืมเนาะ เฮ้ย เมื่อวานหรือเปล่า <laughs> เมื่อวานไปถึงเมื่อวานในเกมอะ คลิปที่แล้วอะ ผมมาเก็บแล้วนี่ ใช่ปะ โอ้ แน่ต้องหาตังค์ทางอื่นเลยนะครับ นี่แต่ว่าจะว่าไปฤดูนี้ผมไม่ได้เริ่มตกปลาเลยนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวตกปลาเดี๋ยวเก็บไว้อีกทีนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมไป เอ่อ เอาของไปเก็บก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมีแรง เหลืออยู่อีกนิดนึง เดี๋ยวผมตัดมงตัดไม้ดีกว่า เพราะว่าไม้หมดแล้วนะครับ <laughs> จากที่เอาไปสร้างอันนี้เมื่อกี้คือหมดเลยนะครับ หมดไม่เหลือเลย เดี๋ยวตัดอีกนิดนึงแล้วก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้หาหาเงินต่อนะครับ โอเค นอนดีกว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปหาเงินกันต่อนะครับ <laughs> วันนี้หารายได้แค่นี้เอง โอเค สองร้อยสี่สิบบาท วันที่เก้า ฤดูร้อน ปีที่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมดูดวงก่อน พยากรณ์อากาศนะ พรุ่งนี้แดดออกนะ แล้วก็ ดูดวง วันนี้ดวงดีมากๆ อ่า เดี๋ยว ไม่แน่อาจจะลงเหมืองนะครับ ตังในเหมืองมันดีนะ เพราะว่าผมลงได้ชั้นลึกแล้ว โอ้ โอเค น้ำผึ้งมา โอ้ พืชก็โตนะครับ มีโอกาสหาตังค์ละ โอเค เดี๋ยวผมขอรดน้ำก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปที่บ้านลีอาหน่อยนะ อันนี้โรบินนะครับ กำลังเอ่อ ทำงานอยู่นะครับ โอเค ถือว่าดีมากเลยนะ <laughs> เอาดาบฟันแมว ไม่โดนนะ <laughs> ไม่โดนนะ ผมจะแค่จะถางหญ้าเฉย คือหญ้าเนี่ยที่ผมไม่ใช้เคียวถางเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวรอให้ได้ เอ่อ รอให้ได้ยุ้งฉางก่อนเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา เอาเคียวไปตีหญ้านะ มันจะได้ มันจะได้อาหารสำหรับสัตว์นะครับผม ก็ โอ้โห เจาะไม่เข้านะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเจาะเข้าแน่นอนนะครับ ผมรอตังค์นิดนึง iron bar ผมพร้อมแล้ว ผมจะอัปเกรด pickaxe นะครับ แล้วก็เน้นหาเงินในเมืองนะครับ เพื่อที่จะเร่งเงินให้เยอะขึ้นนะครับ โอเค เฮ้ย สิบโมงละ เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านลีอานะครับ แล้วก็ไป ดูที่บ้านมานีนะว่าราคาไก่ ตัวละเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมจะเลี้ยงแบบผสมกันนะ ผมจะแบบมีไก่สักตัวสองตัวพออะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีเลีย เสียงร้องของสัตว์ในฟาร์มอ่ะ มันเยี่ยมไปเลยเนาะ เธอว่างั้นปะ โอเค อู้ มาแค่นี้เลยดีใจแหละเลียนะ <laughs> จีบเลียนะครับ อู้ มานี เอา อย่าบอกนะว่ามานีปิดวันนี้ ไม่มีป้าย <laughs> ที่ดูด้วย แต่มานีเดินออกไปแล้ว แสดงว่าวันนี้ ไม่อยู่ โอเค งั้นผมไปเมืองดีกว่านะครับ อ๋อ วันนี้เมื่อกี้ผมน้ำผึ้งมันได้นะ อันนี้ ที่ผมเอาดอกทานตะวันนะครับ ไปอยู่ที่ตรงหน้ารังผึ้งนะ Bee House นะครับ ก็ มันจะได้อันนี้นะครับ น้ำผึ้ง นะ ชื่อว่า Sunflower Honey นะครับ อ่า มันเป็นชื่อกับดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าเลยนะ ก็คือมันจะเป็นน้ำเชื่อมที่เกรดดีกว่านะครับ ซึ่ง ราคาน่าจะสูงกว่าด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเอาไปขายดูนะครับ ช่วงนี้หิวเงินนะ <laughs> ต้องรีบขายก่อน โอเค เอ่อ ขายปุ๊บ อ่า แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้นะครับ คือเมื่อกี้น้ำผึ้งมันออกนะ ผมก็เก็บไปเลย เก็บไปเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้ปลูกใหม่ เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเราไม่เก็บนะ เดี๋ยวมันก็เหี่ยว ใช่ปะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่เคยจำว่าอย่างนั้น <laughs> โอเค อันนี้ก็ ขาย ขายเล่นๆไปนะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือนี่ผมลงเหมืองต่อ โอ้ แต่ว่าก่อนผมลงเหมืองนี่ผมเติม <laughs> เติมบัญชีก่อนนะครับ จะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยว เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเหมืองกัน โอเค ชั้นที่เก้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมลงถือว่าลึกไปนะ <laughs> สำหรับ pickaxe อันนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับดาบอันนี้ถือว่าไม่ลึกไปนะ โอเค วันนี้ดวงดีใช่ไหม เผื่อที่อาจจะได้ลงชั้นเก้าสิบห้านะครับ เพราะว่ามันสุดที่ชั้นหนึ่งร้อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วผม เร่งให้ได้ชั้นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยไป เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อือหือ นี่ไง ตัวนี้มันวิ่งไวนะครับ นี่ อ่า ไวเซนนี่เอาไปให้พ่อมดนะครับ พ่อมดชอบนะ เพราะฉะนั้นเราเราผูกความสัมพันธ์กับพ่อมดได้นะครับ โดยการเอาเนี่ยไปให้เลย โอเค เดี๋ยวหาทางลงก่อนนะครับ สวยแหละ <laughs> สวย สวยแหละ ขอทางลง <laughs> ขอทางลงด่วนๆ ขอด่วนด่วนเลย ด่วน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 มันจะมาแล้ว อื้อ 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 โอเค อื้อ อื้อ อื้อจะ อื้อจะ อื้อ ไป ตี ตี อืม เฮ้ย แต่ดาบผมแรง ดาบ ดาบผมแรง ดาบผมแรง ผมสู้ได้นะครับ สู้ได้ สู้ได้ แค่ว่าอย่าโดนตีบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ อู้ เดี๋ยว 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 เยอะ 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 พี่ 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 เยอะไป พี่ พี่ เดี๋ยวพี่ไม่เอาทางลงมาให้ผมสักอันนะ วันนี้ผมดวงดีนะ วันนี้ วันนี้ผมดวงดีนะ โอ้โห แล้วมาตอนที่ตีหมดเนี่ย เพื่อ เพื่อ โอ้โห มีให้กินอยู่อย่างเดียวด้วย <laughs> มีแค่ดอกทานตะวันไว้ให้กินนะครับ ชั้นนี้นะครับ คือเราวิ่งไปให้สุดก่อนนะ ไอ้ที่เป็นรถไฟยาวๆนะครับ วิ่งไปให้สุดก่อนนะครับ ดูว่ามีบันไดข้างหน้าไหม ไม่มีค่อยขุดนะ แต่ว่าปกติมันจะมี โอเค นี่ผมหลบ หลบ หลบวิ่งหนีมา โอเค อันนี้กินไม่ได้ เอ้ย เก็บแครอทกินได้ อ่า เก็บแครอทเดี๋ยวผมเก็บ นี่ ของสำคัญผมเก็บมาไว้ข้างหน้าก่อน ยามฉุกเฉินนะ แบบรีบกดกินให้ทันเลยนะ โอ้ ของขายทั้งนั้นเลย โอ้ ไม่มี monster เลยครับ ดีมาก ดีมาก โอ้ ดีมาก ดีมาก เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่งพูดว่าไม่มี โอ้ อุ้ย โอ้ อะไรไม่รู้สักอย่างนะ แต่ของ ของใหม่ ของใหม่ โอเค เก้าสิบห้า น่าจะได้นะครับ เก้าสิบห้า น่าจะได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมกินเคปแครอทไว้สักอันนะ เผื่อ save ตัวเองไว้ก่อน คือเราประมาทไม่ได้นะครับ ชั้นสูงๆนี่มันตีแรงมาก คือเลือดผมมีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่มันตีทีละสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวตี ตี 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 นี่ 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 โอเค โอ้ เหนื่อย <laughs> โอเค ตีไปนะครับ หาทางลงก่อน โอ้ มาอีกแล้วลูกพี่ ขอทางลงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกิน ผมกิน <laughs> กิน save ไปก่อน กิน save ไปก่อน มาด้านซ้ายล่าง ซ้าย ซ้ายล่างเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม โอเค ผมหนี หนี หนี หนีขึ้นมา หนีขึ้นมา ขุด ขุด เผื่อเจอทางลงนะ เผื่อเจอทางลง ไม่เจอ ไม่เจอก็สู้ สู้ก่อน สู้ โอเค โอเค นี่ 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 โอเค ฮึบ อ่า เยี่ยม จริงแจ๋ว สุดจริงกระดิ่งโจ้ อื้อหือ ขอทางลงหน่อยได้ไหม ขอ ขอทางลงหน่อยได้ไหม โอเค เรารีบตี ตีให้ตายทีละตัวนะครับ เราบี้ เราบี้ทีละตัวก่อนนะ นี่ นี่ โอเค เยี่ยม อุ้ย อื้อ ป้องกัน <laughs> โอ้ มือยังไวอยู่ มือยังไวอยู่ ผมยังไวอยู่ เหนื่อย เหนื่อย ขอทางลงหน่อย เอ้า เอ้า <laughs> มีทางลงตรงนี้แล้วผมไม่เดินมา เก้าสิบห้า โอเค ไปต่อ ไปต่อ นะ ผมโลภนะครับ โลภ <laughs> เผื่อทีได้หนึ่งร้อยนะ วันนี้นะ เราก็จะเคลียร์ครบหมดนะครับ ของเหมือง เมืองหนึ่งนะครับ มันจะมีสองเหมืองนะ อ่า เดี๋ยวอีกเหมืองหนึ่งอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับ ตอนนี้หาทางลงก่อน อ๋อ ผมขุดเยอะแล้วไม่เจอทางลงเลย เดี๋ยวเก็บไว้นะกัน ห้าชั้นสุดท้ายนะ เดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังเลย อ่า เดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านดีกว่า เอ่อ ที่จริงเนี่ยของจากเมืองผมได้เยอะมากนะครับ ถ้าขายจริงๆได้ได้ตังค์เยอะนะ แต่ผมกักไว้ไม่รู้กักไว้ทำไม <laughs> ของ artifact ผมก็แยกไว้แล้วนะครับ ของพวก bundle ต่างๆก็แยกไว้ละ แต่ไม่รู้จะกักของไว้ทำไม เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของพวกนี้ก่อน โอเค เก็บเก็บเก็บ เก็บให้หมดเก็บ เนี่ยครับ ของ <laughs> ของที่กักไว้นะครับนี่ เอาไปกระเทาะได้นะครับ อ่า อันนี้กระเทาะได้ กระเทาะได้ กระเทาะได้ อันนี้ขายได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแบ่งขายบ้างดีกว่า เพราะว่ามัน มันเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็พวกนี้ที่จริงหลอมเป็นแท่งได้แล้ว อ่ะ หลอมดีกว่า พูดถึงก็ เอาเป็นทองแล้วกันนะ โกบา โอเค เดี๋ยวเก็บ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ขายนะครับ ที่จริงอันนี้เอาไปให้บิเกลนะ แต่ว่าผมขายดีกว่า ผมจีบ ดี อาร์ แล้ว โอเค เดี๋ยวขอตัดไม้สักนิดนึงนะครับ ก่อนนอนนะ โอเค เรียบร้อย เก็บมงเก็บไม้ให้เรียบ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมเอาไม้ไปผิด ผิดกล่อง โอเค ไป อืม กล่องนี้ โอเค แล้วก็เห็ดพวกนี้ขายทิ้งนะครับ นี่เงินเหมือนกัน เงิน เงิน เงินทั้งนั้น นอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้ การทำเหมือง level up เนี่ยครับ นักขุดแร่นะ มีโอกาสได้แร่เพิ่มขึ้นบวกหนึ่งครับ มีโอกาสได้อัญมณีสองชิ้นนะครับ จากหนึ่งก้อน อืม มันจะมีสองอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นสายขุดแร่นะ พอขุดพวกแร่เงินแร่ทองอะไรพวกเนี้ย มีโอกาสได้แร่เพิ่ม เพิ่มขึ้น ส่วนอันนี้นี่อัญมณีนะครับ สองชิ้นนะครับ จากหินหนึ่งก้อน มีโอกาสนะครับ มีโอกาส ก็คือกระเทาะหินธรรมดานะครับ แล้วก็ได้หินไอ้พวกจีโอดนะครับ เอาไปกระเทาะนะ ผมว่าผมชอบอันนี้ดีกว่า ผมชอบลุ้นดวงนะครับ ลุ้นดวงแบบจีโอด แล้วก็ไปลุ้นดวงกับ คลินนะครับ การต่อสู้ level up นะครับ โอกาสโจมตีติดคีผมไม่ใช้นะ critical ผมไม่ค่อย อุ๊ย เดี๋ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับแรง สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอันนี้ดีกว่า ห้าสิบ นี่น่าจะคุ้ม <laughs> ผมไม่ใช่สายคีนะ แต่ว่าถ้ามันติดคีมันก็ถือว่าดวงดีนะ อู้ สองพัน กว่าบาทนะครับ ราคาพลิกคือดีมากนะ วันที่สิบฤดูร้อนนะครับ ปีที่หนึ่ง โอเค ขอดูดวงวันนี้หน่อยนะ ถ้าดวงดีจะไปลงเหมืองทีนึง ได้ดีเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมจะลงเหมืองอีกครั้งหนึ่ง วันนี้น่าจะได้ครบหนึ่งร้อยชั้นนะครับ เราจะปิดจ็อบเหมืองกันละ โอเค เดี๋ยวขอรดน้ำก่อนนะครับผม โอเค ผมรดน้ำ เติมแรงไปที่เรียบร้อยนะครับ มาหาลีอาก่อน สวัสดีลีอา เมื่อเช้าฉันเผลอเหยียบแมลงเขาให้เนี่ย <laughs> มาแค่นี้แหละครับ มาแค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจแล้วนะ ผมขอดูหัวใจลีอาก่อน สองดวงนะ อ่า สัปดาห์หน้าสามดวงชัวร์ครับ ชัวร์ป้าบ ชัวร์แป๊บ เดี๋ยวผมไปลงเมืองต่อนะครับ อีกห้าชั้น ห้าชั้นสุดท้ายนะครับ ก็เมืองนี้เราก็จะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ ผมจะอัปเกรดทุกอย่างให้เป็น iron ให้หมดเลย ทั้งขวาน ทั้ง pickaxe นะครับ ที่ขุดผม ไม่อัพ <laughs> ไม่อัพนะครับ บัวรดน้ำผมก็ไม่อัพนะ ถ้าเราเป็นสายเหมืองในบัวรดน้ำไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำสปริงเกอร์ให้ทั่วนี่ไปเลย ทั่วแบบแปลงผักไปเลยนะครับ อันนี้คืออะไร พรุ่งนี้เราจะเริ่มมีการรวมตัวกันที่ชายหาดนะครับ ประจำปีงานลัว ของเมืองเพลิแกนนะครับ ไฮไลท์ของงานคือจะมีของกินจากทุกคน นะ แน่ใจนะว่าคุณจะนำบางอย่างที่ดีนะครับ มารวมด้วย ผู้ว่าการรัฐก็จะเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับ อขอให้คุณเนี่ยประพฤติตัวดีๆ มาที่ชายหาดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ก็คือตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะ นายกรัฐมนตรีเลวิสนะครับ อันนี้คือเทศกาลที่ผมรอมาตั้งแต่ต้นๆเกมนะครับ ว่า ทำไมถึงเก็บของทองไว้นะครับ ก็เพื่อที่จะเอามาให้งานเทศกาลนี้แหละ แต่ผมคิดว่าน่าจะเอาไปอันเดียวหรือเปล่า มันไม่ได้ประกวดนะ ถ้าประกวดนี่คือเอาไปประมาณเก้าอย่างนะครับ โอเค ไปเมืองแรกกันเลย ห้าชั้นสุดท้ายนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เจอทางลงแล้ว ไป ไปต่อนะครับ โอ้โห ขุด อุ้ย เดี๋ยว โอ้ดวงดีจัดนะครับ อ่า คือถ้าเราดวงดีไวๆแบบนี้ อย่ารีบนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ เดี๋ยวผมขอสำรวจนิดนึงนะครับ นี่เรามีแร่อะไรให้เก็บเยอะแยะด้วยนะครับ มีรูบี้นะ มีนี่ แร่ทองนะครับ ฝั่งขวานี้ไม่รู้จะมีกล่องหรือเปล่า เดี๋ยวผมเวียนไปดู แวะเวียนไปดู โอ้ ไม่มีกล่องแต่มีของนะครับ โอเค ขุดไปนะ เดี๋ยวเสียดายของนะ โอเค ระวังกระเป๋าเต็มด้วย <laughs> โอเค แค่นั้นพอละ นะ copper อีกนิดนึง ไป เก้าสิบเจ็ดนะครับ ใกล้ละ ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วครับ หนึ่งร้อย อู้ อันนี้คือ Emerald นะ Emerald โอเค ปึ๊บ เก็บขึ้นมา หินธรรมดานี่กระเทาะไปเลยนะ มันทีเดียวแตกนะ มัน คุ้มอยู่แหละ เผื่อเราเจอทางลงด้วยนะครับ โอ้ สีแดง บ่าวเปียวหัวใจ <laughs> ตีสุ่มๆไปนะครับ เดี๋ยวมันก็เจอนะ เราไม่ต้องตีทุกก้อนหรอก เดี๋ยวมันจะเปลือง energy เราเปล่าๆนะครับ มันก็สุ่มเกิดอยู่แถวๆนี้แหละ โอเค โอเค ไป อันนี้ชั้นที่เก้าสิบแปดนะครับ อ่า ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มี มี มีคนเนียน มีคนเนียน มี อุ้ย มีคนเนียนสองคน มีคนเนียนสองคน มีคนเนียน อู้ระเบิด ขอบคุณครับ อู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนนะครับ ต้องทิ้งของ อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ลกนะครับ ผมหาที่หลังได้นะ ระเบิด โอเค ของกินนะครับ เราต้องเตรียมพร้อม อย่าให้ตายนะ ระเบิดเอาของกินนี่เราเตรียมไว้ก่อนเลย หาทางลงก่อนนะครับ โอเค เจอทางลงแล้วนะ เดี๋ยวผม โอ้ แวะเวียนไปดูฝั่งขวา อ่า มีโคอยู่นะครับ โอ้ ไม่เอาดีกว่า โอเค ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมลงทางลงนะครับ ไป ชั้นที่เก้าสิบเก้านะครับ อยู่ข้างหน้าผมละ ฮึบ โอเค อืม โอ้ มันเป็นชั้นในนี่ เป็นชั้น เป็นชั้นวนวงกลมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะ ชั้นวงวงกลมนี้น่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันไกลนะ ผมกลัวไอ้หมอกสีแดงๆมันจะมานะครับ <laughs> กลัวแค่นั้นเลย ไม่ได้กลัวอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสตายได้ง่ายเนี่ย ไอ้ถ้าโดน monster รุมเยอะๆนะ หมอกสีแดงนี่น่ากลัวจริง อ่า ขุด ขุดหินธรรมดานะ สุ่มเผื่อเจอทางลงนะ อ่า เราจะได้แบบ แบบ แบบชั่งใจได้ อืม จะลงไปเลยดีไหม อะไรประมาณนี้ โอเค ตีไปนะครับ กระดึ๊บไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆนะ โอเค เตรียมดาบไว้ให้มั่นนะครับ เตรียมดาบไว้ให้มั่น นี่ เก็บตัวหลังก่อน เก็บตัวหลัง หนี หนี หนีมาเก็บตัวหลังก่อนนะครับ เราอย่าโดนตีฟรีนะ นี่ อู้ เยี่ยม ทางลงอยู่นี้นะครับ จำไว้นะ เดี๋ยวผมจะวิ่งมานะครับ ผมขอไปเอาของตรงกลางก่อน อ่า ติดมุมแบบนี้เสร็จผมดิ อู้ ทางลงอีกแล้วนะครับ โอเค ไป ผมจะต้องไปเอาของตรงกลางก่อนนะครับ เดี๋ยววิ่งมา อ่า energy ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับ แต่ว่ามีทันตะวันนะครับ สำรองไว้นะ โอเค ถึงตรงกลางแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง ขอเด็ดๆหน่อยได้ไหม เด็ดๆ ไม่มีอะไรเด็ดๆ มีแต่มาข้างคาวเนี่ย จะมาเด็ดหัวผม โอเค สิ้นสุดกันนะครับ สำหรับชั้นพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวสลามผม เอ่อ ทิ้ง <laughs> ทิ้งนะครับ ทิ้ง ทิ้งไปเลย เอ่อ ดอกไม้ก็ทิ้งไปเลยครับ เก็บของที่เป็นเมืองๆไว้ก่อน อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ผมเอาระเบิดให้ เซอร์ไพรส์ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อู้ เจอทางลงตรงนี้ ไม่ต้องเดินไปละ อ่ะ ได้ระเบิดฟรี ไป เรียบร้อย อู้ ได้ Stardrop นะครับ อันนี้เป็น Star Fruit นะ มันจะเพิ่ม Max Energy ให้เรานะครับ สังเกตนะ ด้านขวา ด้านขวา ฟิง มันจะ Max Energy จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือ Stardrop Fruit นะครับ เป็นผลไม้ที่สำคัญมากนะครับ ในเกม Stardew Valley นะครับ เราต้องเก็บให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะ Energy Max Energy จะสูงขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือบ่อน้ำ อู้ เดี๋ยว เอ้า ผมนึกว่าหนึ่งร้อย <laughs> เดี๋ยวผมผมไปจำผมไปจำมาจากไหนเนี่ย ผม ผมจะเฮ้ยเดี๋ยว ผมจำผิดหลายอย่างแล้วนะผมผมผมหนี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  ผมก็นึกว่าหนึ่งร้อย ผมผมจำผิดมาจากไหนวะเนี่ย ผมเล่นอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า อ้าว ซวยแล้ว <laughs> ซวยแล้ว จำอะไรผิด เฮ้ยเดี๋ยว ผมรู้ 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 ผมจำได้แล้ว มันมีวิธีดูอยู่ อ่า ไปเมืองแร่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ มันจะเหลืออีกกี่ช่อง ร้อยนะครับ ร้อยห้า ร้อยสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบชั้น <laughs> มันมีร้อยยี่สิบชั้นนะครับ โอ้ แต่หนึ่งร้อยชั้นพอแล้ว นะ ผมว่าโอเคละ ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยไปหาเงินเอานะครับ โอเค ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมขายของที่ขายได้ก่อน มีอะไรขายได้บ้าง เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเคลียร์ของที่กันเทอร์นะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไม่ลงเมืองแล้วนะครับ โอเค เข้านอนกันแล้วนะครับ ก็ อ่า เริ่มวันใหม่ <laughs> เริ่มวันใหม่อย่างรวดเร็วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะ สำหรับ อี พี หน้านะครับ เราจะเริ่ม เทศกาลใหม่นะครับ ของเป็นเทศกาลแรกในฤดูร้อนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆครับ จุ๊บๆ